สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดูมดแดงออกไข่ครับ ไม่รู้ว่าใครเคยเห็นบ้างหรือเปล่าครับ มีหลายสีมากเลยครับ นี่ครับ มดแดง ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรนะครับ นี่ครับกำลังออกไข่เลยครับ เดี๋ยวดูกันชัดๆเลยครับเนี่ย มีตัวสีแดงแล้วก็สีดำด้วยนะครับ แปลกมากเลย ออกไข่ที่ข้างบ้านครับ ข้างประตู เนี่ยครับ พันธุ์อะไรไม่รู้นะครับ เนี่ยครับ กำลังออกจากไข่ก็มีนะครับ สังเกตดีๆนะครับเนี่ย กำลังนี้เนี่ยครับเนี่ยกำลังออกจากไข่เลยครับเนี่ย ไม่รู้มดพันธุ์อะไรครับ แปลกมากเลยครับ ก็นานๆเห็นทีนะครับ ก็เลยเก็บภาพไว้หน่อยครับ เก็บวิดีโอไว้หน่อย นี่ครับ กำลังออกจากไข่เลยครับ เนี่ยครับ หลุดออกมาแล้ว
ถึงยัง
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ